บพบกับช่องนักบอลพันล้านนะครับ หลังจากเกมเปิดนะครับนี่ครับมีแพ็คมาให้เปิดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาเปิดกันนะครับ ได้โรนัลโด ฟรี1ตัวนะครับ ตัวธรรมดานะครับ ก็แจ่มไปเลยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดแพ็คกันนะครับ มันจะมีแพ็คIconic Moment อาร์เซนอลโอ้โห อยากเปิดมากแต่แบบทองน้อยก็เลย เฮ้ย เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิด <coughs> โอเคครับ เปิดแพ็คนี้ครับ อยากได้ลามอส แล้วก็เลวานดอฟสกี้นะฮะ นี่ฮะสองตัวนี้ ตัวไหนก็ได้เนาะโอเค ไป เอาครับ เลวานมาแล้ว ใช่ไหมเลวานหรือเปล่า ไม่ ฝรั่งเศส โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้รีวิวนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ โอเค ศูนย์หน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม โอเค ต่อไปครับ มาแล้วครับผม โอ้โห ใครกัน เลวานไหมโอ้โหไม่ใช่ ใครวันนี้ ศูนย์หน้า เดี๋ยวก่อนนะ ทีมชาติอังกฤษฮะ โอเค ไม่รอช้าครับ ต่อไปครับ เพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรก็มา คอมเมนต์แล้วก็บอกกันบ้างนะฮะ ดวงจะเกลือเหมือนผมไหม โอเค เริ่ม ตัวสุดท้ายครับ ขอให้เป็นเลวาน อะไรก็ได้ เลวานก็ได้ รามอสก็ได้ เบอร์9มา ใช่ไหม โธ่ไม่ใช่เลวาน โอ้โห ตายศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครได้เหมือนกัน หรือว่าอยากดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ